อ่ะโอเคครับ สวัสดีครับ ก็ลูกปืนแตกนะก็เปลี่ยนลูกปืนแล้วเดี๋ยวจะทดสอบดู มีเสียงเลย โอ้ฝนก็จะมา เนี่ย คันเนี้ยจัดเต็มเลยนะ โอ้ย ก็โอเคครับก็เมื่อกี้ก็นั่งได้คุยกับเจ้าของรถคันเนี้ยเราคุยดูว่า น้ำหนักรถก็สักประมาณสัก2.8 ตันอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับน้ำหนักรถอะหนัก แต่ว่าแข็งแรงอะ ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่า เหล็กเบา เบาๆวิ่งฉลุยฉลุยเนี่ยแต่ว่าใส่บรรทุกไปแล้วบิดเบี้ยวนี่ก็ไม่เอานะ นี่ ว่าเจ้าของรถนี่ก็โอเคครับเนี่ยแบบเนี้ย หนักหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ว่าแข็งแรงมากนะ แข็งแรง มีแนวมีความรู้ว่าเปลี่ยนเป็น18แรงเลยนะแหมวัยรุ่นครับวัยรุ่น เฮ้ยไม่ช้านะเนี่ย นะ โอเคอยู่ เดี๋ยวเฮ้ยดริฟเลย บอกว่าเดี๋ยวจะ ขนข้าวเสร็จปีนี้จะเปลี่ยนเป็นเพลาลอยครับ เปลี่ยนเป็นเพลาลอยก็จะได้ใส่กระทะแบบไหนก็ได้เนาะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเชสซีของนาวาร่าครับ เอาของตัวไหนใส่ก็ไม่ได้เลยครับต้องเป็นของนาวาร่าของมันเลย สับตรง น่าจะขึ้นเกียร์ห้า ลูกหมอนซิ่งแน่ซิ่งจริงๆนะ น่าจะเป็นชื่อลูกสาวหรือไม่ก็ลูกชายหรือเปล่า โอเคครับนี่ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวจะกลับไปแล้ว เอาเดี๋ยวกลับอู่ครับ น่าจะเรียบร้อยครับเพราะว่าเปลี่ยนแค่ลูกปืนแล้วก็ ไอเสียงที่มันดังยิ่งยิ่งยิ่งนั่นน่าจะดังกับที่สายพานใหม่เนาะ โอเค เอ๊ะ มีเสียงเกียร์ถอยด้วยครับ โอเคไหมครับกลับอู่ครับ เสียงท่อนี่ปลายของ ช่างเอกท่อซิ่งครับผม อุ้ยมีสาวด้วยสาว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  ว้าว น่ารักว่ะ แต่เราน่าจะไปไม่ถึงอู่ครับเพราะว่าเราจะแวะที่โรงเรียนรับหลานครับ เร็วเลยเร็วเลยเนี่ย คลิปเลย อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้เนาะ ใครดูประมาณนี้ ครับคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ